สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ดูกันด่วนๆเลยนะครับ มาอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีก โอ้โห มีหลายประเด็น ให้พูดถึงกันโดยเฉพาะเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนักเตะนะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายน นักเตะหลายๆคนที่ไม่ได้ไปต่อกับสโมสรเนี่ยเขาก็หมดสัญญาแล้วก็ไปหาทีมใหม่ สโมสรก็จะออกมาโพสต์อำลานะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องซุยจัดให้เต็มๆ แต่ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับไปเริ่มกันที่ทีมแรกก็คือ ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมสี่แชมป์ในปีนี้นะครับ แชมป์ไทยลีก แชมป์อาเซียน แชมป์ เอฟ เอ และก็แชมป์ลีกครับ ลุงเนบอกว่า บุรีรัมย์คือราชาแห่งแชมป์นี่ หลังจบเกมก็ฉลองแชมป์กันอย่างชื่นมื่นนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูบทสัมภาษณ์ของลุงเนก็บอกไปแล้วว่า ในฤดูกาลหน้าเนี่ยบุรีรัมย์ยังคงหวังที่จะคว้าสี่แชมป์ให้ได้อีกครั้งและเข้ารอบลึกๆในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท ทำให้พวกเขาเนี่ยเจอบทเรียนจากปีนี้คือตัวผู้เล่นเนี่ย อ่า rotation ได้ไม่เต็มที่ ทำให้เขาจึงตัดสินใจที่จะทุ่มงบประมาณในการเสริมทัพอีก ประมาณหนึ่งเลยคุณผู้ชม เสริมโหดเพิ่มอีกทั้งนักเตะไทยและก็นักเตะต่างชาติ ก่อนหน้านี้ได้มาแล้วสามคนที่เป็นข่าวแบบ Official ได้เลยนะครับ ก็คือเอเลสดอเลาะ กองหลังที่หมดสัญญาจากบาหลี กองหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็จะมานะครับ ก็มาในวันที่บุรีรัมย์เจอกับลำพูนเป็นที่เรียบร้อย ชินภัทรลีออกก็เป็นอีกหนึ่งกองหลังดีกรีทีมชาติไทยก็มาร่วมทัพ แล้วก็มิกกี้ปฐมพลนะครับก็มาและอันนี้เป็นในส่วนนักเตะไทย ส่วนนักเตะนอกเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นโรเบิร์ตซู แล้วก็มีแบ็คขวา มีตัวอินโดเซเบติตาน่าอ่าแล้วเดี๋ยวมีอีกนะครับ และล่าสุดบุรีรัมย์ก็เสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนกันนะครับ ปิดดีลคว้าตัวกรพัฒน์นาลีจันทร์ผู้รักษาประตูจากลำพูน ก็ โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมที่เจอกับบุรีรัมย์ในรอบชิงลีกครับนะครับ แล้วก็กรพัฒน์ก็เป็นเป้าหมายของบุรีรัมย์แต่กรพัฒน์เข้ามาในครั้งนี้เนี่ยคือไม่ได้การันตีเป็นมือหนึ่งนะ เพราะมือหนึ่งเขาคือนิวเอเทลิต มือสองเนี่ยคือฉัตรชัยบุตรพรหม ก็ต้องแย่งมือสองกับฉัตรชัย ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่กรพัฒน์มาเนี่ยก็น่าสนใจว่าการที่ตัดสินใจออกจากทีมที่มีโอกาสลงเล่นสูงในตำแหน่งมือหนึ่ง มาอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ที่มีผู้รักษาประตูระดับคุณภาพท็อปของลีกเนี่ยดูว่ากรพัฒน์จะสามารถแย่งมือหนึ่งหรือได้รับโอกาสลงเล่นหรือเปล่า อันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นบุรีรัมย์เสริมตัวไทยแบบจัดเต็มก่อนเลยนะ และเป็นระดับดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดเยาวชนทั้งนั้น เพื่อจะทำให้ squad เนี่ยใหญ่ขึ้น เพราะเดี๋ยวบุรีรัมย์เนี่ย จะมีการปล่อยนักเตะที่ ไม่ได้ใช้งานออกอีกเพียบเหมือนกันนะครับ เอาเป็นนักเตะโควต้าต่างชาติก่อน โควต้าต่างชาติเนี่ยไปเยอะมาก ทาบีนัส ดีออนคูไปเซเลโซโอซาก้าแล้วนะครับ แล้วก็ คิมมินฮยอกก็ไม่ได้ไปต่อใช่ไหม เนี่ยก็ปล่อยไปละ สามสี่ คน เดี๋ยวจะเสริมเข้ามาอีกแล้วก็ปล่อยนักเตะไทยเสกสรรลาตีนะครับเสกสรรลาตีเนี่ย ปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไม่ได้ปล่อยขาดนะครับ ทีมที่เป็นเต็งที่สุดคือระยองนะครับระยองอยากได้เสกสรรลาตรีมากได้มีการพูดคุยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหลายทีมนะมีท่าเรือด้วยแต่ระยองสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเท่าที่ผมได้ยิน มาคือ อ่าเรื่องของโอกาสลงสนามเขาการันตีให้เสกสรรได้ลงเล่นเต็มๆนี่คือสิ่งที่เสกสรรอยาก อยากเล่นมากเพราะช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่กลับมาจากทีมชาติเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหมล่ะ แล้วมันทำให้การพัฒนาเนี่ยมันหยุดลงไป ซึ่งมาระยองเนี่ยมันการันตีลงสนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสกสรรก็น่าจะไประยองนะครับก็รอติดตามนี่ก็เป็นประมาณนี้กันเรื่องของการเสริมทัพของบุรีรัมย์เดี๋ยวตัวออกมีอีก เช่นเดียวกับตัวเข้าก็จะมีอีกนะครับอันนี้เป็นออเดิร์ฟน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อน จากนั้นไปพูดถึงการท่าเรือกันหน่อยคุณผู้ชมการท่าเรือวันนี้เปิดตัวโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากมาโน่โพกิ้งเคลียร์สัญญากับกงอันฮานอยไม่ได้ทั้งที่เขาเนี่ยวางมาโน่มาแล้วให้มาโน่เลือกตัวผู้เล่นแล้วแต่ปรากฏว่าในเมื่อเคลียร์ไม่ได้แล้วท่าเรือเขามี deadline ก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนเขาต้องประกาศแต่งตั้งโค้ช มาโน่มาไม่ได้ทำให้ท่าเรือเขาเบนเข็มไปคุยกับกาม่าครับคุณผู้ชมเฮดโค้ชชาวบราซิลที่เพิ่งพาลำพูนสู้กับบุรีรัมย์ได้ดีมากในฟุตบอลลีกคัพรอบชิงนะครับถึงแม้จะเหลือสิบคนแต่แท็กติกของกาม่าที่วางลงไปเนี่ยเล่นไม่กลัวบุรีรัมย์เลยและเกือบที่จะน็อกบุรีรัมย์ได้ด้วยซ้ำท่าเรือเนี่ยก็มองว่าเออกาม่าเหมาะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะคือกาม่าเนี่ย คุมลำพูนวอริเออร์เนี่ย ได้ดีมากนะคุณผู้ชมพาทีมเข้าชิงฟุตบอลลีกครับแล้วก็พาทีมอยู่รอดปลอดภัยทั้งที่ว่า ลำพูนวอริเออร์ก็ไม่ได้ทีมใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่กาม่าเขายังคงมีมาตรฐานที่ดีนะผมว่าเป็นดีลที่โอเคเลยแล้วผมคิดว่าการท่าเรือต้องต้องแบบนี้แหละเพราะกาม่าเป็นโค้ชที่หนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในฟุตบอลไทยนะคุณผู้ชม เขาคว้าไปถึงสิบสองแชมป์ บุรีรัมย์แปดเชียงรายอีกสี่คุมเมืองทองคุมลำพูนตอนนั้นเนี่ย ก็ไปคุมเมืองทองกับแต่ตอนที่ฟอร์มแย่ๆก็กลับมาฟอร์มดีแล้วก็เคยพาทีมชนะบุรีรัมย์ได้ด้วย อีกทั้งยังเคยคุมทีมชาติไทยอยู่ยี่สิบสาม อดีตผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติเกาหลีใต้แล้วก็เคยไปคุมแดกูในเกาหลีใต้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโปรไฟล์อะไรต่างๆเนี่ย กาม่า ประสบการณ์แบบนี้ช่วยท่าเรือได้แล้วผมคิดว่าท่าเรือจะเปลี่ยนมิติไปเลย จากทีมที่โค้ชจะวนลูปแต่คราวนี้พอเป็นกาม่ามีอะไรใหม่ๆมาเยอะและอีกอย่างการท่าเรือเขาต้องการสร้างทีมใหม่ นักเตะต่างชาติเนี่ย ตัวบราซิลดีๆอ่ะเดี๋ยวมาแน่ แล้วก็วิธีการใช้งานนักฟุตบอลไทยอ่ะผมว่ากาม่าจะสามารถช่วยให้อย่างพวกพีระดลฉ่ำรัศมีชัยวัฒน์บุญลานธนาอาไม่ใช่บดินทร์ผาลา แล้วก็วรชิตอะไรพวกเนี้ยให้ดีขึ้น ถูกต้องไหมผมรู้สึกว่าท่าเรือดึงกาม่าตอบโจทย์กว่าดึง มาโน่และฮัสซัน อันนี้ผมว่าเป็นดีลที่แฟนบอลท่าเรือน่าจะยิ้มเพราะนี่ของดีหนึ่งคนนะ เพราะประสบการณ์คือคุมทีมไหนก็ประสบความสำเร็จหมดคุณผู้ชม ขนาดคุมลำพูนน่ะ ยังทำให้ลำพูนเอาตัวรอดได้เลยอ่ะกับงบประมาณไม่ได้เยอะตัวผู้เล่นยังไม่ได้เป็นสตาร์ กลับไปคุมบุรีรัมย์อีกรอบก็เป็นแชมป์เพราะฉะนั้นผมว่าการท่าเรือในยุคกาม่า ผมว่าจะกลายเป็นทีมที่มีความคงเส้นคงวามากขึ้นแล้วกันก็รอติดตามก็ยินดีกับแฟนการท่าเรือด้วยนะครับเดี๋ยวจับตาดูเรื่องของการเสริมทัพหลังจากนี้กาม่าคงคัดเกรดบราซิลดีๆมาให้การท่าเรือถึงแม้การท่าเรือจะไม่ได้มีงบประมาณเยอะแต่คุณผู้ชมก็เห็นว่ากาม่าเขาเป็นระดับแบบ คนที่รู้จักนักเตะบราซิลเป็นอย่างดีอ่ะ เขาเอามาเนี่ยการันตีว่ามันใช้งานได้หมด ไม่ได้เอามาและใช้งานไม่ได้อ่ะรอติดตามนี่เป็นเรื่องราวของกาม่ากับการท่าเรือนะครับรอลุ้นละกันนะว่าฟอร์มจะดีแค่ไหนเดี๋ยวกาม่าก็จะคุมทีมฝึกซ้อมในช่วง pre-season นะครับ ขยับไปดู บี จี กันหน่อยก็เรียกได้ว่ามีการโละนักเตะเยอะมากล่าสุดประกาศปล่อยตัวนักเตะ แปด คนออกจากทีมนะครับ ก็มีเฟรดดี้อาวาเลสไม่ได้ไปต่อนะครับ เฟรดดี้เป็นนักเตะต่างชาติที่เข้ามาช่วงแรกนี่ ช่วยได้แต่ช่วงหลังๆเขาปล่อยปล่อยตัวเองจนเกินไปอ่ะ ช้าแล้วก็ช่วยทีมไม่ได้ก็สมควรปล่อยเฟรดดี้คริสติยองโกมิสก็ย้ายออกไปแล้วนะครับหมดสัญญาก็น่าจะไปอุทัย เมวินลอเรนเซน บี จี ดึงมาแต่ใช้งานได้แป๊บเดียวก่อนปล่อยให้กับเมืองทองแล้วก็ บี จี ตัดสินใจไม่ไปต่อกับเมวินก็เดี๋ยวรอดูว่าเมวินจะคุยกับเมืองทองแล้วลงตัวหรือเปล่านะครับตอนนี้ บี จี ไม่ได้สนใจแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วแล้วก็มีสองนักเตะเกาหลีที่ดึงมา วางมายองฮยอนกับจุนฮยอนโฮหนึ่งคนประตูอีกหนึ่งคนคือกองหลังก็ไม่ไม่ได้ต่อสัญญาหมดสัญญาไปแล้วทั้งสองคนนี้ก็ต้องยอมแล้วว่าเป็นเกาหลีเกรดที่ ไม่สามารถยกระดับทีมได้เลยนะครับแล้วก็มีโกไดทานากะนี่ก็เป็นนักเตะญี่ปุ่นที่ดึงมา ปรากฏว่าลงมาเนี่ยโกไดลงเล่นไปแปดนัดทำไปหนึ่งประตูกับอีกสามแอสซิสต์แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสในไทยลีกนะเพราะไม่ได้ส่งชื่อใช่ป่ะแต่โกไดทานากะก็ดูเหมือนว่ายังไม่ดีพอก็เลยไม่ได้ไปต่อนะครับนอกจากนี้ยังมีณัฐพงษ์ขจรมาลีนะครับ ก็ มา บี จี มาด้วยการเป็นตัวสำรองอยู่แล้วหมดสัญญาก็ไม่ได้ไปต่อ อีกหนึ่งคนครับคุณผู้ชมคือชนานันท์ป้อมบุปผานะครับ ชนานันท์เนี่ย ถูกดึงมาในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลนู้น แล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ บี จี เนี่ยคว้าแชมป์ลีกครับใช่ไหม แต่สรุปแล้วปีนี้เนี่ยฟอร์มของชนานันท์ก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้ว บี จี ก็ต้องการเปลี่ยนแปลง ก็เลยปล่อยชนานันท์อีกหนึ่งคนไม่ได้ต่อสัญญา นี่คือ แปด คนนะคุณผู้ชม แปด คนเริ่มต้น เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ เคสของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา นะก็จะเป็นอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน คือมาโกบาลินี่ครับ ฟอร์มการเล่นช่วงหลังไม่ดีเหมือนกันนะครับ นี่เป็นกองหลังดีกรีทีมชาติไทยนะ ปรากฏว่าบาลินี่ผลงานไม่คงเส้นคงวา ล่าสุดมีรายงานว่าบาลินี่เนี่ย บี จี จะปล่อยกลับไปให้เชียงรายยูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลหน้าครับคุณผู้ชม ก็ไม่แปลกใจฟอร์มบาลินี่เอาจริงๆอ่ะ ดีแค่ยุคฮักสั้นนะ แต่หลังจากนั้นไม่เคยดีเลย ลูกโหม่งไม่ได้ ลูกเท้าไม่ได้ ช้าอีก เพราะ บี จี ก็ต้องเปลี่ยนแหละ แต่แต่จริงๆบาลินี่มันก็มีช่วงที่ดีเหมือนกันที่บอกว่าคือช่วงที่อยู่กับฮัสซัน แต่ไม่รู้พอไม่ใช่ฮัสซันปุ๊บอะบีบาลินี่ก็ฟอร์มตกไปเลยอะ ไม่แน่การกลับไปเชียงรายเนี่ยอาจจะทำให้เขามั่นใจมากขึ้นหรือเปล่า นี่แค่ล็อตแรกนะครับ เดี๋ยวมีล็อตสองล็อตสามอีกสำหรับทางฝั่ง บี จี ตัวที่ได้มาใหม่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ มีเอ็มมาวินเว่ ฟอร์นาซารี ทากากิโอเซ พุทธวงศ์อ่าโดอิ แล้วก็ตัวจากญี่ปุ่น เอกฤทธิ์ปัญญา เดี๋ยวจะกลับมาช่วยทีมนะครับ ส่วนเจริญศักดิ์เนี่ย น่าจะได้อยู่ต่อนะคุณผู้ชม รอติดตามน่าจะอยู่ต่อที่เซเรโซโอซาก้าอ่ะ ประมาณนี้เรื่องของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เปลี่ยนแปลงเยอะ ไปต่อครับ อุทัยธานี นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ขยับได้ไวและเสริมตัวดีนะ อันนี้เขาจะทยอยเปิดตัวนักเตะไทย ก่อนหน้านี้เปิดตัวจิรวัฒน์วังทพันธ์มาแย่งตำแหน่งกับบุญเกียรติ เปิดตัวอมรเทพเมืองดี นี่กองหน้าจากบางกอก เป็นกองหน้าดาวรุ่งอนาคตไกล เปิดตัวจีโน่เฮดโค้ชและล่าสุดเนี่ยไปได้จักริดเวชพิลมนะครับ แบ็คขวาจอมบุกวัย ยี่สิบแปด ปีจากสุโขทัยมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับจักริดเคยไปเล่นอยู่กับ เอฟ ซี โตเกียว ยู ยี่สิบสาม นะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นกำลังสำคัญให้กับสุโขทัย ซึ่งการได้จักริดเวชพิลมมาเนี่ยก็จะทำให้เกมทางกราบขวาของอุทัยธานีน่าติดตามนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อว่าอุทัยเนี่ยน่าจะมีบิ๊กดีลอีกก็รอลุ้นแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้จะเต็มให้แล้วนะครับ เรื่องราวของการย้ายทีม ในฟุตบอลไทยลีก อันนี้เป็นอัปเดตสดๆแล้วกัน คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ มุ่งสู่ สามแสน ซับไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ